พวกเราเคยได้ยินคำว่า Modular System ไหมครับ หลายคนคงเคยได้ยินแล้วก็มีความสงสัยว่ามันคืออะไร เดี๋ยววันนี้ลุงช่างจะมาอธิบายเรื่องของ Modular System ว่ามันเอ๊ะมันคืออะไรต่างกับ Knock Down ไหมมันแล้วมันมันต่างกับ Precast ยังไง สามสี่ ตัวเนี้ยเราลองมาฟังพร้อมๆกันจะได้เข้าใจตรงกัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เวลาเราจะสร้างบ้านหรือสร้างอาคารสักหลังหนึ่งเนี่ยลุงช่างแบ่งง่ายๆเลย แบ่งตามวิธีการก่อสร้าง ถ้าคุณสร้างตามแบบมีแบบมานะครับ มีแบบมาเลยแล้วเราบอกว่าเอ๊ะเราจะสร้างบ้านหลังนี้อาคารหลังนี้วิธีการแรกเราคุ้นชินกันอยู่แล้วคือว่าก็สร้างตามแบบอะครับตอกเข็มทำฐานรากทำเสาทำคานทำพื้นทำเสาชั้นถัดไป แล้วก็ทำคานทำพื้นทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนทำเสร็จสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างเสร็จแล้วทำไงครับ ก็ก่ออิฐผนังติดผนังปูพื้นตีฝ้าว่ากันไปตามที่เรารู้จัก อันนี้คือแบบปกติ เอ้า แล้วมีมีแบบไม่ปกติด้วยเหรอมีไงครับ ก็คือแบบอ้าวถ้าไม่ทำแบบนี้ทำอย่างอื่นได้ไหมได้ ทีนี้แหละมันจะมาสู่สามตัวที่ลุงช่างจะพูดให้ฟัง ตัวแรกที่เราเคยได้ยินมาบ่อยๆ คือบ้านน็อกดาวน์อีกแบบหนึ่งเราก็ได้ยินบ่อยๆ คือ precast ถูกไหมครับ อีกอันนึงอ่ะเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่ว่าก็เป็นระบบหนึ่งที่เขาใช้ก่อสร้างกันนะครับ ก็คือ Modular System อ่ะไล่ให้ฟังทั้งสามตัว สร้างแบบปกติเราไม่ต้องพูดถึงนะ ง่ายรู้เรื่องกันอยู่แล้ว เอาถ้าสร้างแบบไม่ปกติเอาวิธีแรกก่อนง่ายสุด บ้านน็อกดาวน์เรามักได้ยินบ้านน็อกดาวน์ยกมาทั้งหลังเลยเฮ้ยไปเจอเขาสร้างไว้แล้วเป็นเรือนมงเรือนไม้สวยบอกฉันซื้อเนี่ยเดี๋ยวยกไปติดตั้งให้ฉันได้ครับ เดี๋ยวนัดวันแล้วยกไปเลย อันนี้บ้านน็อกดาวน์ตรงไปตรงมา หรือแบบเอ๊ะมันใหญ่เกินไปใส่รถไม่ได้ เขาอาจจะถอดฝาถอดพื้น เสร็จแล้วก็ไปประกอบที่ที่เรา อันนี้ก็เรียกบ้านน็อกดาวน์อันนี้ตรงไปตรงมาแบบที่เรารู้จักกันนะครับ บ้านน็อกดาวน์ก็จะเป็นโครงสร้างประเภทไม้เหล็กอะไรก็ตามที่เบาๆ แต่ก็มีข้อจำกัด ถ้าไปทั้งหลังก็จำกัดด้วยขนาดจากการขนส่ง เพราะว่าถนนเรากว้างแค่สามเมตรกว่า เพราะนั้นบ้านคุณก็กว้างอยู่ประมาณนี้แหละครับ เกินมันก็จะต้องผิดกฎหมายขนส่งลำบากนะคุณก็จะสังเกตว่าบ้านน็อกดาวน์มันก็เลยมีข้อจำกัดทั้งความกว้างความสูง อีกอันนึงก็ได้ยินกันบ่อย แล้วก็ถามกันมาบ่อยคือ precast เอ้ย precast ไม่เหมือนน็อกดาวน์มันเป็นรูปแบบคล้ายๆกัน แต่ต่างกันตรงนี้ครับ เวลาเขาทำ precast เนี่ยเขามักจะพูดถึงเฉพาะส่วนของโครงสร้าง เช่น ใช้ผนังบ้านเจาะหน้าต่างมาเจาะช่องหน้าต่างมา แต่เป็นคือคอนกรีตเอามาเป็นไม่ไม่อยากจะมาก่ออิฐไม่อยากจะมาทำเสาทำคานเอาทำผนังคอนกรีตมาเลย เอามาประกอบเป็นกล่องเอาพื้นมาวาง เอาหลังคามาครอบไอ้ชิ้นงานที่เราเห็นอยู่นี่แหละ เราเรียกว่า precast ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างนะครับหรือไม่ก็ผนังที่เอามาทดแทนผนังก่อ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ประมาณนั้น และส่วนนี้จะถูกสร้างที่โรงงานอ่ะเข้าใจแล้วนะน็อกดาวน์มาทั้งหลัง precast มาเป็นส่วนใหญ่จะมาเป็นโครงสร้างเอ้ยแล้ว modular ล่ะ modular มันก็อยู่กลุ่มนี้แหละครับ แต่ เอ่อเขาเรียกว่าวิธีคิดของ modular คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าออกแบบโรงแรมมาสักตึกหนึ่งเจ็ดชั้นมีห้องชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม สี่ มีห้องเป็นห้องห้องสี่คูณหกข้างในตกแต่งหน้าตาคล้ายๆกัน หรือเป็นทาวน์เฮาส์เป็นอพาร์ตเมนต์คล้ายๆแบบนี้ เขาก็มีไอเดียว่าเอ๊ะมันก็สร้างซ้ำๆกันแล้วอยากจะสร้างให้เร็ว ถ้าเราทำแบบเลโก้ได้ก็ดีนะ เช่นไปทำที่โรงงานให้เสร็จเป็นหนึ่ง หนึ่ง unit ปูกระบ้องกระเบื้องใส่น้ำใส่ไฟติดหลอดติดอะไรทั้งเสร็จแล้วเรายกมาทั้งกล่องแล้วมาตั้ง แล้วก็เอากล่องถัดไปมาตั้ง แล้วก็กล่องถัดไปมา turn แล้วก็ยึดมัน มันก็น่าจะดีเนาะนี่แหละครับเป็นแนวคิดของ modular คล้ายๆแบบนี้ครับ modular คือการได้แบบมาปกติเนี่ยเขาจะไปนั่งดูว่าเอาละจะพยายามทำชิ้นส่วนที่ผลิตจากโรงงานให้มากที่สุด โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่ใช้ซ้ำๆกันหลายครั้ง และหลักการของ modular คือพยายามจะประกอบมันให้มากที่สุดเท่าที่จะประกอบได้ที่โรงงาน เอามาติดตั้งให้น้อยที่สุด ซึ่งรวมทั้งงานโครงสร้างสถาปัตย์ไฟฟ้าประปา เพราะฉะนั้นเวลา modular มาเนี่ยมาเป็น unit ได้เลย เราอาจจะเคยเห็นข่าวต่างประเทศจริงๆเมืองไทยก็มีแต่เราไม่ค่อยเห็น คือเวลาเขาสร้างคอนโดสร้างอะไรเนี่ยเขาบอกว่าสร้างได้ภายใน เจ็ด วัน สิบ วันนะโครงสร้างออกแบบไว้เอามามาปรับแบบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงจะผลิตแล้วก็มาติดตั้ง คือเขาทำ modular ที่โรงงานมาทั้งหมดแล้วนะครับเสร็จแล้วคือยกมาแล้วก็ประกอบแบบเหมือนเราเล่นจิ๊กซอว์เลยเอาทั้งกล่องมาเลย ซึ่งในกล่องนั้นน่ะพอประกอบติดตั้งแล้วไม่ต้องเข้าไปทำอะไรเลย พื้นก็ทำมาเสร็จแล้ว เรียกว่าโต๊ะเก้าอี้แทบจะใส่มาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องขนขึ้นไป เพียงแต่ล็อกมันแค่นั้นเองเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ติดมาหมด wall อะไรติดมาหมดเลย เข้ามาแล้วแค่ประกอบกัน แล้วเขาก็มีมีมี detail การยึดเข้าหากัน แน่นอนครับ ข้อดีของโครงสร้างทั้ง สาม ตัวนะ ทั้ง knock down ทั้ง precast ทั้ง modular ก็คือ หนึ่ง เร็ว มาประกอบติดตั้งจะเร็วแน่นอนนะครับ อันที่ สอง คือควบคุมคุณภาพได้ ชิ้นที่ผลิตจากโรงงานเนี่ยเราก็ต้องถือว่ามีการควบคุมคุณภาพได้ดีกว่า แต่ก็ต้องมาควบคุมการติดตั้งให้ดีด้วยนะ เพราะนั้นมันจะได้เรื่องความเร็วกับควบคุมคุณภาพ และแน่นอนครับ เมื่อคุณได้สิ่งบางอย่างมา คุณต้องเสียบางอย่างเพิ่ม โดยทั่ว ๆ ไปแล้วระบบพวกนี้ก็จะต้องแพงกว่า ก็จะแพงกว่าอย่าง modular ก็ถ้าถ้าแบบอาคารเดียวกันสร้างแบบปกติกับ modular แน่นอนครับ ราคาค่าก่อสร้างแบบ modular แพงกว่า แต่ก็แลกมาด้วยเวลา อย่างเช่น ลุงช่างอยากจะสร้างโรงแรม เจ็ด ชั้น กี่ห้องนอนก็ว่าไป แต่ว่าอยากจะเปิดให้เร็ว สี่ เดือนให้จบ ถ้าสร้างปกติทำไม่ได้ แต่ modular อาจจะทำได้ แล้วสิ่งสุดท้ายครับ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะคุณจะไปทำ modular ทำ precast หรือทำน็อกดาวน์มีสิ่งหนึ่งที่คุณทำที่โรงงานไม่ได้ ต้องทำที่หน้างานเท่านั้น นั่นก็คือส่วนของฐานรากเสาเข็ม จะไป precast จะทำน็อกดาวน์จะทำ modular ด้วยวิธีไหนก็ตาม ส่วนที่รองรับน้ำหนักของอาคารนะครับ ก็คือส่วนล่างสุดฐานรากเสาเข็มเนี่ยต้องทำที่หน้างานเท่านั้น เอาละก็พอเข้าใจ ลักษณะการก่อสร้างและเข้าใจ จริงๆก็มี สี่ ตัว on-site คือทำทุกอย่างในที่นะครับ แล้วพอมาอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีอะไรครับ knock down นะครับ precast และก็ modular system ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยอาคารหนึ่งไม่จำเป็นต้องบอกว่า modular ทั้งตึกนะครับ precast ทั้งตึกมันผสมได้หมดนะครับ บางส่วนก็สร้างในที่บางส่วนก็เป็น modular ยกมา หลายคอนโดก็ใช้วิธีว่าอย่างห้องน้ำทำเป็น modular มา ติดกระเบื้องกระเบื้องติดสุขภัณฑ์มาเรียบร้อยยกมาทั้งโมดูลวาง แต่ส่วนอื่นๆ เทในที่ก็สามารถผสมผสานกันได้ เอาละครับ ก็เอาประมาณนี้ให้พอเข้าใจคำว่า Modular System แบบไม่ต้องลงรายละเอียดมากนัก ให้พอรู้ว่า อ๋อ มันคืออย่างนี้ แล้วถ้าเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมบอกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาติดตามช่องคุยกับลุงช่างในทุกช่องทาง แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ